อายุ11เดือนนะครับ
11วัวนี่ล่ะ
ถ่ายประมาณ138บวกๆนะครับเนาะ
540
ไป8 140นะพี่น้องครับบ่ชัวร์นะครับ
นี้ประกันให้
เมืองต่างทองต่างข้อนะครับ ประกันตำนี้นะไอ้เนาะ
แม่นครับ
โอ้ก็ถือว่า อ้วนอยู่จังหน่อยนะครับแต่หังบ่ทันเต็มมาได้นายเนาะ
แม่น
เฮ็ดเขาหรือว่าจะได้
เฮ็ดเขา
เฮ็ดเขานะครับเนาะ
แม่นครับ
เมืองช่วงล่างช่วงขาเด้อพี่น้องครับเมืองให้ละเอียดเด้อครับผม
งาม
มึงหลังต่อที่นี่
ขวนก็งาม
หลังงามงามหลังแต่งามดีนะครับ บ่ค่อยได้ออกหอกง่ายเนาะ
บ่ได้ออกจักเทื่อ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พามาเมืองต่อนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ เปิดราคาวัวหน้าข้อนะครับเนาะ พามาเมืองแม่สาวที่นี่นะครับ ผม ไอ้ใต้รายละเอียดตัวนี้เป็นยังไงครับนี่แม่นี่
แม่สาวครับ11เดือน
อายุ11เดือนนะครับเนาะ ลูกพ่อได้เนี่ย
ลูกที่ไหว
ลูก CY CY ได้ CY06
แม่นครับ
มีใบมีหลอดจะบ่ครับนี่
มีอยู่
มีอยู่นะครับเนาะ ใบหลอดมีอยู่นะครับผม จะเดือนครับนี่
11
อายุ11เดือนนะครับ
11วัวนี่ล่ะ
ถ่ายประมาณ138บวกๆนะครับเนาะ
540
ไป8 140นะพี่น้องครับบ่ชัวร์นะครับ ให้เมืองช่วงล่างเนาะ มีตัวมีติงบ่ไอ้นุ่มเพิ่นเนี่ย
บ่ครับ
บ่มีนะครับเนาะ
สีนมงามโพด
สีนุ่มนะครับ เนาะพี่น้องครับเมืองนะครับเด้อ เมืองช่วงล่างนะครับ ผม นุ่มสีเต่านะครับเนาะ
บ่มีตำหนิประกันให้
เมืองต่างทองต่างข้อนะครับ ประกันตำนี้นะไอ้เนาะ
แม่นครับ
โอ้ก็ถือว่า อ้วนอยู่จังหน่อยนะครับแต่หังบ่ทันเต็มมาได้นายเนาะ
แม่น บ่ยานมไหม
ยานุ่มไหม ช่วงถ่ายงานพี่น้องครับ เครื่องเพจก็ดำดีอยู่นะครับเนาะ
ดำ
ความแดงนี่เอาไปเลยให้ถ้าคะแนนเต็ม10นี่ให้ประมาณจัก8เด้อ แดงเข้มอยู่แต่หังบ่ถึงเข้มจ้าแล้วครับบ่ได้แดงขี้หายไปเลยนะครับเนาะ นายเพิ่นเป็นจังได๋
เป็นมาแต่น้อย ถ้าว่ามันเป็นตรงกับบ่แม่นมันเป็นจังซี่แท้หรอ
เป็นสีตลอด
แม่นมดกัดมันที่แรกมันเป็นมดกัดมัน
มันก็เป็นสีมาเลย
แม่นมันเป็นจังซี่
นะครับ ครบเครื่องอยู่นะเนาะเครื่องพอมีอยู่นะครับผม พี่น้องครับเมืองแข้งเมืองขานะครับเด้อ ปลายหูดำ เขาเห็ดเขาหรือว่าจะได้
เฮ็ดเขา
เห็ดเขานะครับเนาะ
แม่นครับ
เมืองช่วงล่างช่วงขาเด้อพี่น้องครับเมืองให้ละเอียดเด้อครับผม
งาม
มึงหลังต่อที่นี่
ขวนก็งาม
หลังงามงามหลังแต่งามดีนะครับ บ่ค่อยได้ออกหอกง่ายเนาะ
บ่ได้ออกจักเทื่อ
นะครับ ต่างข้อต่างหยังพี่น้องครับมึงเอาเด้อครับเด้อ มึงให้ละเอียดนะครับ
ตัวนี้เอามาบ่ได้ออก
เอาวันนี้ราคาอ้ายเปิดเท่าไหร่แม่นี่
150,000
105,000ได้เนาะ ต่อได้บ่ราคานี่
ต่อได้ เบิดมื้อล่ะ
105,000 บาทนะครับเป็นงัวพันธุกรรมดีๆนะครับเนาะ ลูกCY096พี่น้องครับใบหลอดมีอยู่นะครับผม อายุประมาณ11 เดือนได้เนาะ
11 เดือนกว่าเนี่ย
11 เดือนนะครับ ให้มึงนะครับเด้อ ให้พี่น้องมึงให้ละเอียดละเอียดนะครับผม วันนี้บ่าวหนุ่มก็เดินทางมาไกลนะครับเนาะ แหวนมอเตอร์ไซค์มาพี่น้องครับ <laughs> มาถ่ายงัวแถวมหานะครับ เอาไอ้ขอเบอร์โทรไอ้นะ
098
098
95
95
72
72
881
881เพราะว่าติดต่อไอ้ตายนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ให้อยู่บ้านไหนก็ไอ้นี่
บ้านสำโรง
มาสำโรงตำบลหยัง
คูเมือง
คูเมืองอำเภอ
อำเภอมหา
มหาหน่อยเนาะ
จังหวัดยโส
พี่น้องเพื่อนมาเมืองอยู่ขอเดี๋ยวบ่นี่
ได้ครับ
เอาพี่น้องครับผู้ใดอยากมาเมืองอยู่ขอนะครับมาได้ที่พิกัดนะครับบ้านสำโรงหน่อยเนาะ
ครับ
ตำบล
คูเมือง
บ้านสำโรงตำบลคูเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับเนาะ นะครับขอพี่ตานะครับผม ก็มีช่วงไรตัวพี่น้องครับให้เมืองทีละตัวละตัวนะครับเด้อ นะครับ
พูดโพด
สนใจมากก็พูดคุยกับเจ้าของวัวด้วยครับเด้อผมบ่แม่นเจ้าของวัวที่พี่น้องครับเป็นแค่คนไทยซื่อนะครับเนาะ
ต่อได้
ต่อรองได้นะครับ150,000 บาทไอ้5,000 บาท
5,000
<laughs> 150,000นะครับ แม่สาวนะครับ พูดคุยรายละเอียดกับเพิ่นนะครับเนาะมีรถพร้อมบ่าอยู่นี่
มีรถอยู่ครับ
รถขนพร้อมเนาะมีพร้อมเนาะมันก็ง่ายนะครับ พี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แม่แดงๆนะครับเนาะ สาวหน่อยเอา พี่น้องเบิ่งให้ละเอียดละเอียดนะครับเด้อ ให้เมืองให้ละเอียดนะครับผม ถือแพงครับ
งามงามงามโพด
คอมเมนต์ติชมเลยครับผม ผู้ใดว่า
แป้งกับว่า
แพงกะ เมืองเป็นคนบันเทิงนะครับผมจะด่าอะไรนะครับเนาะผมกะ หูสึกผิดบ่ทันนะครับด่าแต่ผมเนาะพี่น้อง
ซื้อบ่แพงเจ้าก็สวย
<laughs> ก็ซื้อมาวางในช่องติดราคามาขึ้นได้เนาะ
แม่น
แม่นอยู่ครับ
ซื้อมาแต่ก่อนเป็นโรค
ซื้อมาจากกันไม่รู้นะครับผม เสียขายขาดทุนกับบ่คือเนาะ
เป็นแม่ลูกขายแม่มันไปยังลูกยังลูกมัน
นะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่า ลำต้นดีอยู่ครับใหญ่อยู่นะครับ
หนาโพดเสมอดิ
ถ้าขึ้นปีกว่าเนี่ยนะสิใหญ่กว่านี้หน่อย นะครับ อายุ11 เดือนนะครับลูก CY096 นะครับถ่ายประมาณ138บวกๆนะครับความแดงให้8เต็ม10นะครับเนาะ ถือว่าอยู่ในขั้นแดงเข้มอยู่พี่น้องครับ ลำต้นใหญ่ๆนะครับ ลำต้นลึกดีนะครับเนาะ นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ พบกันอีกคลิปหน้าพี่น้องครับคลิปนี้กลับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ